ทางออกจากหนี้สิน อย่ายอมแพ้ พระเจ้ากำลังดูแลคุณอยู่ คุณเคยรู้สึกไหมว่าหนี้สินเหมือนภูเขาที่กดทับใจ แม้จะพยายามเท่าไหร่ก็ไม่หมดสักที รายได้ก็ไม่พอ รายจ่ายก็เพิ่ม บางครั้งคุณอาจเผลอคิดว่า พระเจ้ายังฟังเราอยู่ไหม อัสสลามุอะลัยกุม วะเราะห์มะตุลลอฮ์ วะบะเราะกาตุฮ์ ขอต้อนรับสู่ช่อง Hayat Zamzam วันนี้เราจะพูดถึงหัวข้อสำคัญที่สัมผัสใจใครหลายคน เพราะนี่ไม่ใช่แค่เรื่องเงิน แต่เกี่ยวพันถึงศรัทธาและอนาคตของเรา 1. ยอมรับความจริงแต่ไม่ยอมแพ้ต่อมัน การยอมรับว่าฉันมีหนี้คือก้าวแรกของการเปลี่ยนแปลง อัลลอฮ์ตรัสว่า แท้จริงอัลลอฮ์จะไม่เปลี่ยนแปลงสภาพของกลุ่มชน จนกว่าพวกเขาจะเปลี่ยนแปลงสิ่งที่อยู่ในตัวของพวกเขาเอง คุรอานซูเราะห์อัลเราะดู อายะห์ 11 2. ยิ่งศรัทธาเข้มแข็ง หัวใจก็ยิ่งมีพลัง ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมกล่าวว่า ใครที่ศรัทธาแม้ในวันที่ดูไม่มีทางออก นั่นคือผู้ที่อัลลอฮ์รักที่สุด เพราะหัวใจที่ยังศรัทธา คือหัวใจที่ยังไม่ยอมแพ้ 3. เริ่มแก้ปัญหาทีละน้อย ด้วยนิยะที่จริงใจ วางแผน ลดรายจ่าย จ่ายคืนทีละนิด ทำทุกอย่างด้วยเจตนาว่า เพื่อปลดหนี้ เพื่อพระองค์ ความจริงใจจะพาเราพ้นจากทางตัน 4. วิงวอนต่อพระองค์ด้วยน้ำตาและความเชื่อมั่น ดูอาที่เปลี่ยนชะตาคือดูอาที่ออกมาจากหัวใจ ขอด้วยคำว่า อัลลอฮุมมะกฟินีบิฮะลาลิกาอันฮารอมิกา แล้วจงเชื่อว่าพระองค์กำลังฟังอยู่เสมอ 5. ความล้มเหลวไม่ใช่จุดจบ แต่คือการฝึกหัวใจให้แกร่ง อัลกุรอานบอกว่า อัลลอฮ์จะไม่ทรงบังคับให้ใครแบกภาระเกินกำลังของพวกเขา คุรอานซูเราะห์อัลบากเราะห์ อายะห์ 286 หากวันนี้คุณยังมีหนี้ ยังไม่มีคำตอบ ยังไม่มีรายได้ แต่ยังมีศรัทธา ยังมีน้ำตา ยังมีดูอา นั่นแปลว่า คุณยังมีพระเจ้าอยู่ข้างๆ ถ้าเนื้อหานี้สัมผัสหัวใจคุณ โปรดกดไลค์เพื่อเป็นพลังให้กันและกัน คอมเมนต์ว่าคุณกำลังเผชิญอะไรในชีวิตตอนนี้ แชร์คลิปนี้ให้ใครก็ตามที่หมดหวังเรื่องหนี้สิน และ Subscribe ช่อง Hayat Zamzam เพื่อรับแรงใจใหม่จากอิสลามทุกวัน สรุปวันนี้ หนี้อาจยังอยู่ รายได้อาจยังไม่มา แต่อัลลอฮ์ไม่เคยจากคุณ และเมื่อพระองค์อยู่ เราไม่มีวันแพ้ วัสสลามุอะลัยกุม วะเราะห์มะตุลลอฮ์ วะบะเราะกาตุฮ์